ยังคงเกาะติดสถานการณ์ความรักนะคะของ Vanness wu กับภรรยาอย่างอริซาเรารายงานข่าวเขาบ่อยมากเลยนะพี่ปอ
อืม
เลิกกันทะเลาะกันผ่านทางโซเชียลต่างๆ ตอนนี้นี่มีความคืบหน้าแล้วล่ะค่ะ
ครับ
晒啦！
ในช่วงต้นปีที่ผ่านมามีข่าวว่า
吳建豪做老襯，喺新加坡付千金。
Vanness wu และภรรยาสาวอริซาทะเลาะกันผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างรุนแรงจะมีข่าวลือว่าขาเตียงชีวิตแต่งงานของทั้งคู่เริ่มสั่นคลอนมากขึ้นเรื่อยๆและในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ยังมีข่าวอีกด้วยว่าอริซาอาจจะขอหย่ากับ
阿文樂樂呢位準吳太經歷都唔少嘢㗎，除咗屋企有米，仲拍過台灣偶像劇，藝名仲叫苗之玲啊。
Vanness wu เนื่องจากไม่สามารถทนนิสัยที่เอาแน่เอานอนของสามีไม่ได้ แต่ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าข่าวการเตรียมแยกทางของคู่สามีภรรยาเจ้าอารมณ์คู่นี้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือแล้วล่ะค่ะ เพราะล่าสุดมีคนตาดีแอบเห็น Vanness wu ควงอริซาพาไปทานที่แบบว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะกับเพื่อนๆ โดยปาปารัสซี่ค่ะ
อืม
แล้วก็ลูกค้าในร้านอาหารต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันดีนะคะ แล้วก็ทำตัวสวีทหวานให้กันอยู่ตลอดเวลาค่ะจนแทบจะไม่มีใครอยากเชื่อเลยว่าคู่สามีภรรยาคู่นี้เคยทะเลาะกันอย่างหนักจนเกือบถึงขั้นจะแยกทางกันอยู่แล้ว
拍摄时间乔不拢，这本写真拍了足足一年才生出来。是说他8月9 号就已经在新加坡提出结婚申请，宣告要终结单身。
โดยผู้จัดการส่วนตัวของ Vanness wu เผยว่าในขณะนี้ความรักของคู่สามีภรรยาคู่นี้เรียกได้ว่ามีความมั่นคงและไร้ซึ่งปัญหา 100% แน่นอน
雾煞煞，对不对？解释一下，根据新加坡法律是先提出申请，之后必须在3个月内完成签结婚证书仪式。算算，最后期限也快到了。
ก็อย่างนี้แหละนะคะ เราช่วงนี้เนี่ยจะได้เห็นหน้าเขาบ่อย
ถูกผมก็คิดเหมือนกันวันนี้ยังดูเขาอยู่เลย
อ๋ อ ถูก แหมหญิงก็ดูทางช่องทรูของเราก็มีนะคะกับ Asia's Got Talent เฮ้ยเขาเก่งมากเลยนะพูดได้หลายภาษามากอ่ะ
เออครับ ครับผม เก่ง เขาพูดเก่งแล้วการใช้ศัพท์เขาฟังแล้วแบบเฮ้ยเขาเหมือนเขาแบบเป็นผู้รู้อ่ะเออ
อ๋อ ใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนแบบกรรมการที่แบบค่อนข้างที่จะมีคุณภาพเลยล่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อืม